ทุกคนบอนซอนกะบอนช้อนเนาะครั้งแรกของโอเด็ตนะ เป็นการกินบอนชอนครั้งแรก ไม่เคยกินมาก่อน น้องนุ่นพามากิน วันนี้โอเด็ตหยุดงานหนึ่งวัน น้องนุ่นก็หยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม เรามาเจอกันในวันหยุด อันนี้คืออะไรน้อง นี่คือ
ตอปอกกีชีสค่ะ
ต๊อกบกกีขอชิมนะหนึ่งคำแบบยั่วๆวิชีสแน่นมาก อือหือ
ชีสอร่อย
อือหือ อร่อย อืมครั้งแรกของโอเด็ตไม่เคยกินมาก่อน อืม อืม อันนี้ไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช้มือเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวพี่ชิมเองก็ได้
อืม
ไก่อะไรเนาะ
ไก่บอนชอน
อืม ร้อนมาก อืม
มีถุงมือถุงมือไปไหน
เอาไว้ใส่กระดูก
ไม่ไปหาถุงมือ
อันนี้กินได้เลยเนาะ
กินได้เลยโอเดตสุกแล้ว
สุกแล้วนะ อยากชิมน้ำซุปแบบร้อนๆหนึ่งคำแป๊บนึงนะ
ต้องคนก่อนค่ะ คนด้วย
คนก่อนใช่ไหม รส
คนเลยค่ะ คนหมดเลย เพราะมันสุกแล้ว
อืม กินเริ่มเลยนะ
เริ่มเลย
ครั้งแรกของโอเด็ตทุกคน น้องนุ่นพามากิน วันหยุดเราก็จะมาเจอกันแบบนี้ล่ะค่ะ มีไก่ด้วยนะ เลอะไปหมดแล้วโอเด็ต มีความสุขมาก อื้อหือ นัวมาก มาส่งน้องนุ่นทำธุระทุกคนที่ฟิวเจอร์มาเอาของ มาเดี๋ยวดูน้องนุ่นนะน้องนุ่นกินแบบยั่วๆสักหนึ่งคำเร็ว
อ๋อ
น้องนุ่นมาฟิวเจอร์ทำไมนะ
วันนี้เราจะมาเอาของที่ Starbucks นะคะทุกคน
ได้ของขวัญเหรอ
ใช่ค่ะของขวัญปีใหม่สำหรับสมาชิก Serenade ขั้นต่ำก็คือเป็นสมาชิก
ต้องสะสมขนาดไหนถึงจะได้ขนาดนี้
Serenade ของ Starbucks ก่อนนะคะทุกคน Premium Gold ค่ะเราก็จะได้ของขวัญสวัสดีปีใหม่
อืม มันคืออะไรในนั้น มันคือ มันคืออะไรอ่ะ
จะเป็นของกล่องค่ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะ
อืม
ชิ้นใหญ่เวอร์แกะยากแต่ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนเราจะต้องแกะให้ได้กรุบกรุบ
แกะยากเปล่า <coughs>
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบค่อยๆแกะ
เออกรุบนี่เห็นไหมคะจะเป็นโต๊ะ
อ๋อมันคืออันนี้เหรอ
มันจะเป็นกล่องเก็บของชิ้นใหญ่เวอร์
อืม
ใหญ่จริงๆนี่
อุ้ยมันสวยจังเลยน้อง
มันพรีเมียมมากค่ะทุกคน
มันคืออะไรอ่ะ น้องสะสมเก่งมาก
อันนี้ค่ะเราจะต้องสะสมเป็นลูกค้าพรีเมียมซีรีเนตไง
มันคือกล่องนั้นหรือเปล่ากล่องใส่อุปกรณ์ซ่อมบ้านหรือเปล่า <laughs> เออ
มันคือกล่องเก็บของ ใช่ค่ะเพราะปีที่แล้วก็เป็นเต็นท์นั่งป่าปีนี้ให้เป็นกล่องเก็บของ
เออดีอ่ะสวยอ่ะเร็วมากินข้าวเร็ว
น่ารักกรุบๆนี่เราก็จะเป็นหนึ่งชิ้น
มันเดือดปุดๆแล้วน้องปิดปิดแก๊สก่อนไหม
เดี๋ยวนะคะเอาละอันดับแรกเราก็ปิดแก๊สก่อนเพราะว่า
ปิดแก๊สก่อนไหม โอเคน้องกิน กินให้พี่ๆน้องๆดูสี
เพราะว่าเดี๋ยวมันเละ เดี๋ยวมันเละนะคะทุกคนค่ะ อันดับแรกเราก็หยิบ
ครั้งแรกของโอเด็ตเลยนะเนี่ยน้องนุ่นพามากิน
เนี่ยเส้นปลาหมึก
โอเด็ตไม่เคยกินอาหารแบบนี้
นัวมากค่ะทุกคน
วันนี้เรามาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะทุกคนค่ะวันหยุด
เส้นใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะเนี่ยดูจุกๆค่ะ จ
ค่อยๆซดุนะร้อนมากพี่จะบอกให้
กๆมีเการงเกาหล้ีมีเต้าหู้กรุบกรุบ
มีเต้าหู น้องนุ่นเขาชอบกินอาหารเกาหลีมาก เขาชอบกินอาหารเกาหลีซูชิอะไรพวกนี้อืมสวยมากวันนี้วันนี้ถักเปียผมได้สวยมากเล็บแดง
อื ม เล็บแดงต้อนรับตรุษจีน
ต้อนรับตรุษจีนชินเจียยุอีชินนี้หัวชาย
ดูนะคะเส้นทุกคนน่ากินมาก
หนึ่งคำ หนึ่งคำเร็วยั่วๆ
อืมเส้นดูเส้นดู
อืม ร้อนนะต่อก่อน น้องนุ่นกับโอเดตนี่รู้จักกันมานานมากแล้วนะทุกคนตั้งแต่สมัยน้องนุ่นเรียนอยู่ปีหนึ่งมรังสิต
อื
อร่อยไหมน้องเข้มข้นเนาะ
ม นัวมากค่ะทุกคน
จริงอันนี้คืออะไรนะ
ตอกบกกีค่ะ
มันทำมาจากอะไรแป้งเหรอ
แป้งค่ะแป้งเกาหลี
อ๋อ เอ
อื
อยูอ่ะกินไก่สักชิ้นหนึ่ง
ม อืม หรือเขากินไก่ให้ดูนะคะบ้าไก่
กินไก่ น้องนุ่นชอบกินไก่มาก
จะกินกันบ้าไก่กินไก่ตรงนั้นนะคะ
อ่าเรากินให้ดูหนึ่งคำ
อืม
หนึ่งคำเลยเออ <laughs> กินคำหนึ่งหมดเลยได้ก่อื
อ
เนี่ยได้ก่อ
ม น่ามันได้ไก่ที่คอตาย
ทุกคนมันอร่อยมากจริงๆนะมันเข้มข้นมาก
นัวจริงค่ะทุกคน
ใช่กินไปเลย
ไก่บอลทอน
ดูบรรยากาศข้างนอกคนก็เยอะมาก
อืม ผู้ชายก็หล่อ
เนี่ยค่ะ คนก็มารอคิวกันเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ อาหารไฮโซแบบลูกคุณหนูมากินกับน้องโน่นน้องโน่นเป็นลูกคุณหนู
อื มลูกคุณหนู
ใช
ตลาด่ทางนกนะคะทุกคน ลูกคุณหนูค่ะ
<laughs> บอกให้ส้มหยุดส้มต้องหยุดนะคะทุกคนค่ะอ่ะ
หยุด อ๋อ
ทุกคนวันหยุดไปเที่ยวไหนกันบ้าง วันนี้วันเสาร์เนาะ
อืม
ไปเที่ยวไหนกันบ้าง ทำอะไรกันอยู่ ที่จริงโอเด็ตหยุดเพิ่งมาหยุดนะคะทำงานตั้งแต่หนึ่งมกราจนถึงวันที่สามกุมภาเพิ่งไม่ได้หยุดเลยนะทุกคน เพิ่งพาตัวเองมาพักผ่อน อืม อร่อย ดี เลิศ ปัง นัว ชอบอันนี้มากเลยอะต๊อกบกกีเนี่ย ดูดิ ครั้งแรกเลยนะในการกินอ่ะ ชีส อืม พักผ่อนบ้างทุกคน พาตัวเองมาหาพลังบวก เราจะเห็นบ้านเมืองเขาบ้างว่าเขาไปกันถึงไหนแล้ว อืม พรุ่งนี้น้องนุ่นไปไหน
วันนี้ไปอโยธยาค่ะ
พาคุณแม่ไปอยุธยาเหรอ
ใช่ค่ะกับกับควานก่อนค่ะ
<laughs>
<laughs>
พาควานช้างไปเหรอ พาโอเด็ตไปปล่อยอยุธยาหน่อยสิกลับบ้านเกิด <laughs> น้องนุ่นหาว่าโอเด็ตเป็นช้างนะทุกคน
ไม่ค่ะแม่โซดาบอกค่ะให้กลับไปเลย
พวกคิดไม่ดีกับโอเด็ตบาปนะ
<laughs> ต้องพ่ายแพ้ศัตรูต้องพ่ายแพ้
ศรีอโยธยา
<laughs>
ชอบน้ำซุปมากเลยอ่ะ มีเต้าหู้อย่างนี้ด้วยดึบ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  ล้ำมะ
โชว์กินไก่อีกรอบสิคะโอเดตเร็ว
อืม
ลากไก่ลงน้ำบัดเดี๋ยวนี้ ต้องตวัดด้วยนะคะ
ดูนะ
<laughs> เออเอาลิ้นตวัดสิคะโอเด็ตค่ะ
ทุกคนเชื่อไหมว่ากินไม่หมดสองคน น้องนุ่นมันชอบสั่งเยอะ
โทษคนอื่นอยู่เรื่อยเลย
โอเด็ตเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆกินนิดเดียว
แค่นิดเดียวนะคะทุกคน
กินไม่เยอะ อืม
อืม
เนาะ
อืม number one number two ค่ะ
ดูแต่เด็กเสิร์ฟนิสัยไม่ดี
อืม
ลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวทำคลิปลงให้นะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรอยากให้เห็นว่าเนี่ยแหละวันหยุดหนึ่งวันของช่างทำผม ก็ออกมาหาความสุขแบบนี้ง่าย ๆ ความสุขอยู่รอบๆตัวเรา เห็นอะไรก็หัวเราะใบไม้ร่วงก็หัวเราะ เนี่ยล่าสุดน่ะโรงพยาบาลเรียกกลับแล้ว <laughs> บ๊ายบาย